ตอบแทนข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุก ๆ ท่านนะครับสำหรับคันที่อยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี้คือเป็น isuzu deca 3 gxz 320 เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆเลย ทางเฮียก็เพิ่งเอามาใหม่ตัวนี้เอามา ปล่อยต่อนะครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ สภาพสวยมากสุริยาเห็นแล้วแบบถูกใจมากชอบมากเลยคันนี้แบบ แหมสวยสวยแต่วันนี้มีเรามาจับแพ็คคู่นะครับ จับแพ็คคู่ตัวเนี้ย หางตัวเนี้ยตอนเอามาก็สภาพดีอยู่แล้ว หางตัวเนี้ยสุริยาเคยอยากได้นะ ตอนนั้นมันยังไม่เป็นพื้นมันยังไม่เป็นมันเป็นเหมือนหางพื้นอ่ะแต่มันยังไม่ได้ปูพื้นนะครับ ก็ไปผมเป็นคนไปลากมาจากซีคอนนะถ้าใครได้ดูคลิปเก่าเนาะไปลากมาจากซีคอน ลากมาจากซีคอนเนาะแล้วก็ ทางเฮียแกก็มาปูเป็นพื้นเหล็กนะครับ แล้วก็มีการตอนแรกก็ใช้งานอยู่แหละ แล้วก็มีให้พี่วัดสาดสีนะพูดตรงๆ แต่สภาพดีนะเป็น RCK เดี๋ยวก่อนอื่นพาไปดูหางก่อนเลย นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจกำลังมองหานะนี่ ก็สวยเลยนะหาง RCK ตัวนี้ นี่พื้นใหม่นะ พื้นใหม่นะปูแผ่นเหล็กใหม่นะครับ พื้นใหม่ เดี๋ยวให้ดูคัสซีก็พี่วัดแกก็พ่นสีดำนะครับ สีดำเงา สวยนะครับ เป็นหาง RCK 2เพลานะตัวนี้ ก็แพ็คคู่ไปเลยนะแพ็คคู่ไปเลยแพ็คคู่กับหัวเจ้าคันนี้เลยนะ เฮียเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เลยว่าให้แพ็คคู่ไปเลยสุยาแพ็คคู่ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ด้านหลัง โอ้นี่ ตัวนี้เป็นหาง RCK 2เพลาที่น่าใช้มากนะครับ ผมอยากได้มากราคานะฮะ100,000นิดๆนะใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มานะขายแพ็คคู่นะครับขายแพ็คคู่มันจะได้ราคาพิเศษหน่อย นี่ประมาณนี้นะ หาง สวยๆพื้น สวยครับไม่มีที่ตินะหางตัวนี้สวยมากนะครับ หางส่วนตัวคิดว่าหางตัวนี้มันจะยังไม่เคยได้ใช้งานหนักนะเพราะมันเป็นหางสองเพลา นะครับโอเค จบเรื่องหางแสนนิดๆกับหัวไม่ถึงล้านนะครับ ไม่ถึงล้านเดี๋ยวผมจะมาจับแพ็คคู่นะ แล้วก็จับแพ็คคู่แล้วก็เดี๋ยว สนใจก็โทรมานะครับ เน้นทางโทรนะหรือไม่ก็ add ไลน์นะครับ add ไลน์ผม ID 0843236308 เดี๋ยว เอา 2 เรื่องมารวมกันเลยก็คือคลิปช่องสุริยาเนี่ยก็เพื่อความบันเทิงแล้วก็สนุกสนานเกี่ยวกับรถบรรทุกอยู่แล้วแล้วคลิปนี้เฮียฝากนะครับเฮียฝากเรื่องนี้ ขายรถ <laughs> โอเคอ่ะเรามาดูนะครับตัวนี้เป็น isuzu นะครับ deca นะครับ GXZ นะครับเกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ ZF นะครับเป็นเครื่อง320แรงม้านะครับตัวนี้320แรงม้าถ้าเป็นโฉมเนี้ยมันจะมี275กับ320นะครับหน้าตาคล้ายกันเลยผมแยกไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวพาดูนะครับตัวนี้มีอะไรบ้างนะกันชนเขาทำแบบยื่นออกมานะครับเป็นยืนข้างบนได้แล้วก็มี ลาย
No, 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 no.
มีเพ้นลายนะครับแล้วก็มีเหลื่อมๆมากๆข้างๆลายแล้วก็มี กันกระแทกนะครับใต้กันชนนะแล้วก็มีบังฝุ่นนะ บังฝุ่นหน้านะครับสวย ที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็นี่โลโก้เขานี่ GXZ นะครับเป็น320โลโก้ด้านข้างนะ สวยมีกันศาสตร์นะแล้วก็ ขากระจกนะครับเป็นขากระจกชุบแล้วนะ ขากระจกชุบนะแล้วก็มีใส่กระจก ที่ครอบเงานะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีกระจกนาซาอยู่7บานนะครับนาซาก็ยังสวยอยู่เลยนะ สวยกว่าของผมอีก ของผมขี้สนิมกินแล้ว นี่ประมาณนี้แล้วกันศาสตร์ก็จะเป็นแบบเงาเนาะ ตัวนี้เกียร์ ZF เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับแต่ว่าเมื่อกี้เปิดดูแล้วกุญแจไม่มีก็นี่บังฝุ่นก็ยื่นมาประมาณนี้ นี่นะครับ ไฟก็ยังขาวอยู่เลยนะไฟยังขาวนวลอยู่เลย เนี่ยตัวนี้เขาก็ทำแบบว่าให้เหยียบนะครับ ราคานะฮะใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนๆใต้คอมเมนต์มาถามเลยนะ นี่ตัวนี้ก็พี่วัดเขาจัดสีให้นะครับเอามาก็ ถังน้ำมันใหญ่มากนะครับถังน้ำมันไม่แน่ใจน่าจะ400 ลิตรไหม นี่ ประมาณนี้ เป็นปากนกแก้วดูด้านท้ายนิดนึงด้านท้ายนิดนึงโอ้ด้านท้ายนี่แบบ ไม่ได้เลยบังฝุ่นเต็มโอ้โห ด้านท้ายนี่สวยมากๆเลยนะ เป็นการจัดทรงแบบ ถูกใจมากเลยไฟท้ายก็เป็นแบบ LED นะ นี่นะด้านท้าย ทรงท้องช้างนะ เดี๋ยวฝั่งโน้นฝั่งโน้น สวยนะ นี่ ราวข้างจะเป็นรุ่นนี้มันจะแข็งแรงมากเลยนะเพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวพาดูด้านบนเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวจะพาดูด้านบน มืออาจจะไม่ค่อยนิ่งนึงขออภัยด้วยนะเดี๋ยวผมถอยมาให้ดูไกลๆอีกรอบหนึ่งก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้เสียบหางนะผมลองเพื่อนๆลองจินตนาการนะครับถ้าเอาไปแพ็คคู่หางนี้นะมันจะสภาพประมาณนี้ ว้าวสวยทีเดียวเลยนะครับ
Uh-oh.
สวยเนาะสวยสวยมากเลยนะครับ ก็ ไม่ถึงล้านนะ แสนนิดๆจับใส่กัน นะเพื่อนๆก็จะได้ไปวิ่งงานเลย วิ่งราคาเดียวกันกับรถป้ายแดงเอางี้เดี๋ยว แต่ส่วนใครนะครับที่สนใจในเรื่อง การที่จะออกรถเหมือนผมนะออกคันแรกออกเทรลเลอร์ด้วยเงินดาวเงินผ่อนแบบเนี้ยรอชมคลิปผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาลง ให้ดูนะครับผมกำลังเรียบเรียงอยู่ อ่ะดูด้านบน เกียร์ ZF เขาเป็นหน้าตายังไง สกปรกสกปรกโอ้ย ด้านในก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆอาจจะสกปรกนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บอะไรมาก กระจกมอง กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า นี่ด้านในก็เดี๋ยวก็เก็บเฮียน่าจะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงด้านในนะ เกียร์กันเนี่ย นี่ ZF ก็จะเป็น8เกียร์ เตา C กระต่าย C เหมือนเกียร์36แหละแล้วก็ R ถอยนะครับ C เป็นเกียร์พิเศษนะประมาณนี้ ตัวนี้เป็น2เพลาแท้นะ ประมาณนี้เพื่อนๆ อุ๊บโอ้ย ก็ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวตอบที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวหรือถ้าใครสนใจจริงจังนะโทรมานะครับถ้าผ่านสุริยาพาบรรทุกก็จะได้ราคาพิเศษไปนะสำหรับเฮียแกชอบคนทำงานอยู่แล้วแกช่วยคนทำงานอยู่แล้วเหมือนผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันแล้วกันวันนี้พามาชมหาง RCK 2 เพลากับ isuzu 320 จับแพ็คคู่ไปเลย มีล้านนิดๆนะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยสำหรับคลิปนี้สุริยาพาบรรทุกมีเรื่องดีๆมาฝากแค่นี้แหละ เจอกันคลิปหน้าสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับไปละ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ